มาแล้วครับผม Galaxy Buds Pro นะครับหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung ที่มีการใส่ฟีเจอร์ต่างเข้าไปเพียบนะครับทั้งเรื่องของพลังเสียงนะครับแล้วก็การตัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วย มันดีกว่ารุ่นที่แล้วมากน้อยแค่ไหน และเจ้า Galaxy Buds Pro ตัวนี้น่าโดนหรือเปล่า สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพัชจาก droidsans นะครับเราอยู่กับ Samsung Galaxy Buds Pro ที่จะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผม ถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ย Samsung ก็ได้เปิดตัวหูฟังแบบ True Wireless มาทั้งหมด สี่ รุ่นแล้วนะครับ มี Galaxy Buds มีตัว Buds Plus แล้วก็มี Buds Live นะครับผมที่เป็นเหมือนเม็ดถั่วใช่ไหมแล้วก็มาถึงตัวนี้ครับ Galaxy Buds Pro ซึ่งถ้าเกิดดูจากดีไซน์ภายนอกนะครับผมรอบนี้ก็เหมือนกับเป็นการผสมผสานระหว่าง สอง รุ่น คือตัว Buds Plus แล้วก็ Buds Live นั่นเอง ก็คือจะเป็นลักษณะของ In Ear นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นแบบทรงกลมนะครับผมไม่ได้เป็นทรงถั่วเหมือนกับตัว Buds Live ทำให้การใส่เป็นหูเนี่ยสะดวกขึ้นกว่าเดิม เพราะตอน Galaxy Buds Live นะครับบางคนเอาไปลองใส่แล้วปรากฏว่ารูปทรงหรือว่า shape มันอะอาจจะใหญ่กว่าช่องหูที่มันจะล็อกเอาไว้ได้นะครับรอบนี้ก็เลยปรับให้มันเล็กลงมากว่าเดิม แต่ว่าเรื่องของพลังเสียงแล้วก็ระบบภายในนั้นอัปเกรดขึ้นเพียบเลยสำหรับการใส่ Galaxy Buds Pro นะครับผมมันก็จะใส่แบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ขยับตัวของหูฟังนะครับให้มันพอดีเข้ากับช่องหูของเราได้นะครับอันนี้ลองให้น้องทีมงานหลายคนลองใส่แล้วก็ปรากฏว่าทุกคนสามารถใส่ได้ไม่ใช่ผ่านตอน Buds Live นะครับ
Okay.
อย่างแรกที่ขอพูดถึงเลยคือเรื่องของฟีเจอร์ในการตัดเสียงรบกวนครับหรือว่า เอ เอ็น ซี ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาโดยรวมเนี่ยสามารถป้องกันเสียงรอบข้างได้ดีขึ้นกว่าตอน Buds Live มากๆนะครับเพราะถ้าเกิดใครใช้ตัว Galaxy Buds Live นะครับก็จะเห็นว่าระบบ เอ เอ็น ซี ของตัว Buds Live เนี่ยมันจะเลือกบล็อกเสียงรบกวนเท่านั้น แต่เปิดให้เสียงคนหรือว่าเสียงพูดของเราเนี่ยแทรกเข้ามาได้นะครับแต่ว่าตัวของ Galaxy Buds Pro นะครับรอบนี้เป็น เอ เอ็น ซี สมบูรณ์แบบ และจากที่ได้ลองมานะครับระบบ เอ เอ็น ซี ของตัว Galaxy Buds Pro เนี่ยก็สามารถจะบล็อกเสียงรบกวนรอบข้างได้เงียบมากๆนะครับแม้แต่เสียงของเครื่องปรับอากาศหรือว่าเสียงแอร์ครับที่เป็น low band ครับต่ำๆเพิ่มๆมาเนี่ยก็สามารถบล็อกได้แบบเงียบสนิทเลยส่วนอีกโหมดหนึ่งที่มาคู่กันก็คือตัวของโหมด Ambient Sound หรือเปิดเสียงรอบข้างนะครับเรียกว่าตัวหูฟังของ Galaxy Buds Pro เนี่ยจะใช้ตัวไมโครโฟนภายนอกเนี่ยทำหน้าที่ในลักษณะ Amplify Sound หรือว่าเพิ่มเสียงรอบข้างเข้ามานะครับเผื่อเวลาที่เราคุยกับคนรอบตัวนะครับก็สามารถจะได้ยินเสียงเขาได้ ไม่ใช่ใส่หูฟังแล้วก็กลายเป็นว่าหูดับไม่ได้ยินคนอื่นไปเลยนะครับตัวระบบ Ambient Sound นะครับก็สามารถปรับได้ สาม ระดับเหมือนกัน ก็จะมี Low Medium แล้วก็ Extra High นะครับตัวในโหมด Extra High นะครับหลายคนบอกว่ามันเหมือนกับเปิดพวกเครื่องช่วยฟังเลยหรือเปล่า แต่ผมมองว่ามันคล้ายกับการเก็บเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เข้ามานะครับ ก็คือพวกเสียงเบาๆบางๆ เสียงคีย์บอร์ด เสียงกระดาษ เสียงอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเข้ามาในหูเราด้วย ซึ่งใครชอบฟังเสียงแนวนี้นะครับผมอยากให้ลองเปิด Ambient Sound แล้วเลือก Extra High นะครับบนตัวของ Galaxy Buds Pro ดู นอกจากเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานนะครับผมเรื่องของพลังเสียงรอบนี้ก็ต้องบอกว่า Galaxy Buds Pro เนี่ยก็มาพร้อมกับลำโพงอยู่ สอง ตัวเป็น Dual Driver นะครับก็คือจะมี Woofer ขนาด สิบเอ็ด มอมอนะครับผมเอาไว้ขับเรื่องของเสียงเบสนั่นเอง แล้วก็จะมีตัว Tweeter นะครับขนาด หกจุดห้า มอมอนะครับที่เอาไว้ขับเรื่องของเสียงสูงนะครับอันนี้ก็จะทำงานร่วมกัน ซึ่งดีไซน์ในรอบนี้เนี่ยทาง Samsung มีการเปลี่ยนนะครับจากก่อนหน้านี้ตัวของ driver จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม รอบนี้มาในรูปทรงกลมนะครับผมการขับเสียงต่างๆ มิติโดยรวมก็เลยดีขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดเจาะรายละเอียดของเสียงเป็นย่านๆครับก็จะประมาณนี้เลยเริ่มจากตัวเบสก่อน ย่านเบสโดยรวมนะครับค่อนข้างคงที่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sub bass mid bass นะครับผมเรียกว่า Impact ดีโทนเสียงกลางจะออกมาที่แนวหวานอุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนฟังหูฟังในกลุ่มฮามานพอสมควร ส่วนเสียงในย่านความถี่สูงนะครับของตัว Galaxy Buds Pro นั้นถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ ความชัดความใสรายละเอียดต่างๆ ไม่มีอาการแหบแห้งหรือว่าเสียดหูเลย ซึ่งการปรับ Equalizer นะครับในหูฟังแบบนี้บางครั้งก็จะเจอปัญหาที่ว่าซอฟต์แวร์มันดันจนเสียงต่างๆ คุณภาพมันหายไปมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวของ Galaxy Buds Pro นะครับกับการปรับตั้งค่าในส่วนของ Galaxy Wearable เนี่ยการปรับจูนเสียงต่างๆนะครับคือเราปรับ อี คิว แบบ preset เปลี่ยนไปเมื่อไหร่นะครับเสียงก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆยังอยู่ครบหมด จากที่ลองปรับนะครับในส่วนของ Galaxy Wearable ตัวเนี่ยไม่ได้เป็นการปรับพวก preset ระบบเสียงต่างๆครับหรือว่าเลือกปรับเองเนี่ยคุณภาพของเสียงโดยรวมที่ออกนั้นไม่ได้หายไปครับ character ยังอยู่ครบเหมือนเดิม แต่ว่าโทนเสียงหรือว่าความถี่ที่เราต้องการเนี่ยมันก็ชัดขึ้นตามที่เราปรับเลย ซึ่งใครที่ชอบแบบเบสหนักๆนะครับสามารถเลือกปรับไปที่ bass boost ได้เลย ซึ่งตรงนี้เสียงเบสก็จะมาแน่นขึ้น แต่จะไม่ไปกวนครับพวกเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมด้วย ส่วนอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่มากับ Galaxy Buds Pro ก็คือเรื่องของระบบเสียง Surround นะครับ สามร้อยหกสิบ Audio นะครับหรือว่าระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองเป็นลักษณะของ Surround ครับโดยทาง Samsung ก็ไปร่วมมือกับ Dolby นะครับใช้ตัวของ Dolby Atmos มาแล้วก็ร่วมกับฟีเจอร์นะครับที่เรียกว่า Dolby Head Tracking หรือว่าการตรวจจับลักษณะการหันหน้าไปมาของเรานะครับเพราะว่าตัวหูฟัง Galaxy Buds Pro เนี่ยมันมีทั้ง accelerometer แล้วก็ gyroscope นะครับเอาไว้ตรวจจับนะครับทิศทางที่เราหันหน้าหรือว่าหมุนหัวไปมาได้ โดยระบบนี้ครับก็จะตรวจจับนะครับตำแหน่งของสมาร์ทโฟนนะแล้วก็ตำแหน่งที่เรามองหน้าจออยู่ ถ้าเกิดมีการหันหัวเปลี่ยนทิศไปเมื่อไหร่นะครับลักษณะของเสียงก็จะมีการเปลี่ยนทันที และในช่วงที่เราดูหนังอยู่นะครับผมแล้วมีการหันหน้าไปมาเนี่ยทิศทางของเสียงจะมาตามรูปแบบเดิม เพราะว่ามีระบบของ Head Tracking หรือว่าตรวจจับการหมุนของเรานั่นเอง แต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าระบบ สามร้อยหกสิบ Audio หรือว่าระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมันจะมีให้ใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็น One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง แล้วเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดเป็น สามจุดศูนย์ อยู่เนี่ยจะยังไม่ได้รองรับนะครับ โดยฟีเจอร์นี้ครับจะอยู่ในส่วนของการตั้งค่าระดับสูงนะครับของ Galaxy Wearable เราพูดถึงฟีเจอร์นะครับเรื่องของการฟังเพลง ระบบเสียงแล้วก็โครงสร้างดีไซน์ไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการใช้สายนะครับ เวลาใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้นะครับตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดี เพราะว่ามีการใช้ไมค์ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันในแต่ละข้างนะ ก็คือจะมีไมค์รับเสียงข้างนอกอยู่ สอง ชุดด้วยกัน แล้วก็มีไมค์ด้านในที่เอาไว้รับเสียงเวลาเราพูดคุยนะครับ พร้อมกับตัวเซนเซอร์ทั้ง gyroscope แล้วก็ตัว accelerometer เนี่ยมันจะเอาไว้ตรวจจับว่าเรามีการขยับปากหรือเปล่าด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ขยับปากครับ มันก็จะบล็อกทุกเสียงทั้งหมดเลย เหลือแต่เสียงที่เราได้ยินจากปลายสาย แต่เมื่อไหร่ที่เราขยับปากนะครับผม ไมค์ตัวในจะเริ่มทำงาน แล้วก็detect เสียงของเราไปนะครับ พร้อมกับไอ้ไมค์คู่นอกเนี่ย เอาจะเอาไว้บล็อกเสียงจากรอบข้าง หรือว่าเสียง ambient ทั้งหมดเนี่ยทำให้เวลาที่ผมใช้ตัว Galaxy Buds Pro คุยอีกฝั่งนึงนะครับ เสียงรอบข้างมันจะเงียบเลย และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวเซ็นเซอร์ภายในที่เอาไว้ตรวจจับเวลาเราขยับปากเนี่ย มันทำงานร่วมกับระบบ เอ เอ็น ซี แล้วก็ Ambient Sound ด้วย ถ้าเกิดเราเปิด auto ไว้นะครับผม แล้วเวลาเราใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆเนี่ย ช่วงที่เราฟังเพลงอยู่อ่ะ มันก็จะเปิดเป็น เอ เอ็น ซี ถูกไหม แล้วก็เดินฟังเพลงไปตามถนนหนทางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เรามาถึงออฟฟิศปุ๊บ มีคนทักทายเราเข้ามา เราพูดกับเขาเมื่อไหร่ขยับปากปั๊บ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 
Hey, how you doing?
Hi, what can I get for you today?
Um, can I get a shot of espresso with an extra boosted caramel and an extra
ตัว Galaxy Buds Pro มันจะเปลี่ยนโหมดทันทีนะครับ เป็นเปิด Ambient Sound คือให้เสียงรอบข้างสามารถเข้ามาได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการสลับโหมดแบบ auto ครับ ไม่ต้องมาคอยกดหรือคอยแตะเพื่อเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ซึ่งในการควบคุมนะครับ ตัว Galaxy Buds Pro เนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปในหูแล้วนะครับหลักๆก็คือเวลาเราแตะหนึ่งครั้ง ก็ถ้าเกิดเป็นการเล่นเพลงอยู่ ก็จะเป็นการเล่นหรือหยุดนะ แตะสองครั้งคือการเปลี่ยนเพลงไปเพลงถัดไปนะครับ แตะสามครั้งคือการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านั้น ส่วนการแตะค้างเอาไว้นะครับก็จะเป็นการสลับโหมด เอ เอ็น ซี นะครับ ตัดเสียงรบกวนรอบข้างกับ Ambient Sound เปิดเสียงนั่นเอง ซึ่งการแตะค้างเนี่ยสามารถจะเลือก mute เสียงโทรเข้าได้นะครับ ถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามาก็แตะค้างเพื่อปิดเสียงโทรศัพท์ได้นั่นเอง และเจ้า Samsung Galaxy Buds Pro นะครับก็มาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ กันฝน กันเหงื่อ กันน้ำได้ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบใส่ไปออกกำลังกายนะครับ จะเป็นหน้าร้อนที่เหงื่อออกเยอะๆ หรือจะเป็นหน้าฝนที่ฝนตกลงมา ก็ไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยมันป้องกันได้ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายคือตัวแบตเตอรี่นะครับ ผมต้องบอกว่าฟีเจอร์มันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเน้นฟังเพลงเป็นหลัก ไม่ได้เปิดพวกฟีเจอร์เช่น Ambient Sound หรือว่า เอ เอ็น ซี เลยนะครับ อันเนี้ยแบตอยู่ได้นานสุดๆ ประมาณ แปด ชั่วโมงต่อการใช้งาน หนึ่ง ครั้งนะครับ ไม่ต้องชาร์จเลยนะ ฟังเพลงอย่างเดียวประมาณ แปด ชั่วโมง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับระดับเสียงที่เราเปิดด้วย ถ้าเปิดเสียงดังมากๆ มันก็จะลดเวลาลงมา แล้วถ้าเกิดเอากลับมาชาร์จกับตัว charging case นะครับ หรือว่าตัวตลับเนี่ย ก็จะรวมๆแล้วอายุการใช้งานก็ประมาณโอ้ยี่สิบ เจ็ดถึงยี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้ามีการเปิดพวกฟีเจอร์นะครับ Active Noise Cancellation หรือว่าตัวของ Ambient Sound ไปด้วยเนี่ย อายุการใช้งานก็จะลดลงมาครับ อาจจะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้น พอนับรวมกับตัว Charging Case ด้วยเนี่ย ก็น่าจะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมงครับสำหรับสีของตัว Galaxy Buds Pro นะครับ ก็มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันที่วางขายตอนนี้นะครับ ก็คือมีตัวของ Phantom Black Phantom Silver แล้วก็ Phantom Violet ครับ อันเห็นว่าเพิ่งจะเข้ามาในบ้านเราครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ราคาของ Galaxy Buds Pro หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็สามารถจะเลือกดูได้ว่าชอบสีไหนกันนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวนี้เป็นคู่มือการใช้งานและการรับประกันนะครับ อยู่ในกล่องนี้กล่องเล็กๆถัดมาก็จะเป็นนะครับตัวของตลับ Charging Case นะครับที่ใช้พอร์ต Type C ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะว่าชาร์จแบตอยู่แบตเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีแดงสีเขียวนะครับ ตามนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปิดฝาเทียบให้ดูนะครับ ผมทั้งสองสีนะครับ คือตัวของ Phantom Silver แล้วก็ Violet เนี่ย มันจะมีส่วนของหูฟังที่เป็นเงาสะท้อนหรือว่า glossy มากกว่านะครับ แต่ว่าตัวของสีดำนั้นจะออกแนว matte matte หน่อยนึง แต่ก็เป็นเงานะ แต่ว่ามันจะไม่เป็นเหมือนกับโลหะประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะดูเป็นโลหะกว่าสีดำ ทั้งสีเงินแล้วก็สีม่วงนะครับ จะดูเป็นโลหะกว่า ที่เหลือก็จะเป็นนะครับ พวกสายชาร์จนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ มีแค่สายมาให้เนาะ แล้วก็หูฟัง ที่เป็น อ้าว อืม อ้าว ตอนแรกผมเห็นมันเล็กมากเลย มันนึกว่าจะเป็นหูฟังในนี้ อันนี้เป็นจุกเปลี่ยนนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นยาวๆเหมือนสมัยก่อนนะ อันนี้เหลือแค่นี้แล้วอะเล็กจริงๆนะครับ อัดมาแน่นเดียว เปิดมาคงมีเด้งอะ อืม นี่นะครับ ก็จะเป็นอีกสองไซส์นะครับ โดยไซส์ที่ติดมากับหูฟังนะครับ มันจะเป็นไซส์กลางนะครับ ไซส์ M ข้างในนี้ก็จะมีอีกสองไซส์ให้เลือกเปลี่ยนครับ ก็จะเป็นไซส์ S แล้วก็ไซส์ L นะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบโทนเสียงประมาณไหนนะครับ ในการเลือกเปลี่ยนจุกหูฟังนะครับ มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของขนาดเท่านั้น ว่าเอ๊ะมันพอดีกับหูเราไม่พอดีนะครับ แต่มีเรื่องของเสียงที่มันขับออกมาด้วย คือถ้าเกิดเราเลือกใช้ตัวจุกหูฟังที่มันพอดีกับหูเราแบบใส่เข้าไปแล้วแน่นเลยเนี่ย อันเนี้ยเสียงเบสมันจะมาแน่นขึ้นครบขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบฟังออกแนวสบายหน่อยครับ เน้นเสียงกลางกับเสียงแหลม เบสไม่ต้องมาแน่นมากเนี่ย ก็สามารถเลือกใช้ตัวจุกที่มันไม่แน่นหูหรือคับจนเกินไปนะครับ เรียกว่าพอเปลี่ยนไซส์แล้วเนี่ยลองใส่ฟังดูก่อนนะครับว่าชอบไหม เสร็จแล้วลองมาเปลี่ยนขนาดดูทีนึงแล้วลองฟังเทียบกันดูนะครับ ในส่วนของการเปรียบเทียบนะครับ เจ้า Galaxy Buds Pro กับ Buds Plus แล้วก็ Buds Live เนี่ยคือต้องแยก Buds Live ไปก่อน ตัวนั้นเป็นหูฟังแบบ Open Ear นิดนึงนะครับ เป็นแบบลักษณะ Earbud แปะลงไป เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการเทียบระหว่างตัวของ Galaxy Buds Plus แล้วก็ตัว Buds Pro นะครับ ที่เป็นหูฟังแบบ In Ear เหมือนกัน คือโดยรวมนะครับเรื่องของ Sound นะครับ เสียงรายละเอียดต่างๆเนี่ย มันอัปเกรดขึ้นจากตัว Buds Plus มาพอสมควรนะครับ หลายๆคนที่ใช้ตัว Buds Plus อยู่มาเจอ Buds Pro เข้าไปก็จะบอกว่า เฮ้ย มิติดีขึ้น เสียงเบสชัดขึ้นกว่าเดิม ฟังและสนุกแล้วก็เพลินกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มีเสริมเข้ามาคือเรื่องของตัวระบบ Active Noise Cancellation ครับหรือ เอ เอ็น ซี ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัวของ Ambient Sound นะครับพร้อมกับโหมด auto ที่มันสามารถจะสลับไปมาได้เนี่ยก็ทำให้การใช้งานเนี่ยมันสะดวกไม่ต้องคอยเปลี่ยนโหมดไปมา ส่วนระบบเสียงตัวของ ทรีซิกตี้ Audio หรือว่าระบบเสียงแบบ Surround ที่ทาง Samsung ร่วมมือกับ Dolby เนี่ยตรงนี้ผมยังมองว่ามันเหมาะกับการดูหนังมากกว่า แล้วก็มีข้อจำกัดอยู่บางอย่างก็คือมันสามารถใช้กับตัวที่เป็น One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง เท่านั้น ซึ่งถ้าจะเอาแค่เรื่องของเสียงนะครับในการฟังเพลงเนี่ยผมก็มองว่าตัวเนี้ยฟังสนุกกว่า Galaxy Buds Plus อยู่ประมาณนึงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งอยู่นะครับ ก็ลองเทียบเรื่องของความสามารถฟีเจอร์ดู แต่ผมเชียร์ Buds Pro มากกว่า เพราะว่าตัวนี้ครบกว่าจริงๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ตัวของ Galaxy Buds Pro อย่างที่บอกไปราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็มีวางขายทั้งหมด สาม สีนะครับ คือ Phantom Black Phantom Silver แล้วก็ Phantom Violet ครับ อันนี้ก็สามารถจะเลือกซื้อสีที่เราชอบนะครับ ไป Mix and Match กับสมาร์ทโฟนของเราได้นั่นเอง ใครที่มีคำถามอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้า Galaxy Buds Pro นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาช่วยตอบให้สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผม ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ